ไหนใครอยากปิดเทอมแล้วยกมือขึ้น <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจัสมินก็จะมาสุ่ม skin ปืนนะ ซึ่ง skin ปืนที่เราจะสุ่มเนี่ยเป็น skin ปืนที่อ่าเราสุ่มได้จากตู้ Lucky Royale เมื่อวานนะคะ ตู้ที่มันมีดาบมีอะไรนั่นแหะของคลิปก่อนหน้านี้นั่นแหละ แต่ว่าตอนนั้นน่ะเราสุ่มใช่ไหมมันได้มาแค่หนึ่งกล่อง แล้วเราสุ่มได้ M60 สามวันใช่ไหมเจาะเกราะ ซึ่งเมื่อกี้แอบเข้าไปดูในเกมมาแล้วนะคะ มันเป็นกล่อง skin ปืนที่มี skin ปืน SVD อยู่ในนั้นด้วย ถามว่า SVD เนี่ยจัดเล่นไหมจัดก็ไม่เล่น แต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูค่าสถานะของมันก่อน เพราะว่าจัดเล่นปืนนี้ไม่เป็นนะคะ ยิงไม่เป็นต้องบอกอย่างนี้เลยดีกว่า แต่เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนว่า skin ปืนนี้ค่าสถานะอะไรนะคะไปะเข้าไปดูกันค่ะ และก็นี่เลยค่ะ skin ปืนที่จัสมินพูดถึงนะคะ นี่เรามี M60 แบบ สาม วันไปแล้วแต่ยังไม่มีถาวรนะ มันจะบวกแม่นยำบวกเจาะเกราะแต่ว่าลด magazine นะ ส่วน SVD บวกอัตราการยิงบวก magazine แต่ลดความเร็วเคลื่อนที่ เดี๋ยวปืนมันจะวิ่งได้ด้วยเหรอฮัลโหลลดความเร็วเคลื่อนที่เพื่อ เอ้ยแต่เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันยังไงวะคืออ่านค่าสถานะแล้วรู้สึกมึนๆงงๆซึ่งค่าสถานะสองอย่างเนี้ยเจาะเกราะของ M60 เนี่ยเราไม่มีมาก่อน เราไม่เคยเห็นมาก่อน เราเคยเห็นแต่ของแต่งปืน เอ ดับเบิลยู เอ็ม ที่มันเพิ่มเจาะเกราะช่วยเจาะเกราะอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ย SVD อ่ะ อันเนี้ยสงสัยมาก ลบความเร็วเคลื่อนที่ คืออะไรหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ปะเดี๋ยวขอลองเข้าไปสุ่มหน่อย skin ปืนอันนี้นะคะ ในกล่องสุ่มอันนี้เนี่ยมันตกกล่องละ หกสิบ เพชรเนาะซึ่งเราจะได้นะคะ มีโอกาสได้ M60 ถาวรกับ SVD ถาวร M60 อันเนี้ยเราน่าจะพูดถึงไปในคลิปก่อนหน้านี้นิดนึงละ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกนิดนึงก็คือ M60 อันเนี้ยมันจะเจาะเกราะสองนะคะ บวกแม่นยำหนึ่งแล้วก็เป็นลด magazine นะคะ หน้าตาเอฟเฟกต์ของมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะลายเขาเรียกว่าดอกซากุระปะออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงเนาะก็สวยดี ส่วน SVD เนี่ยอันนี้จะยังไม่เคยเห็นนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกัน SVD ตัวนี้เนี่ยมันจะบวกอัตราการยิงหนึ่งนะคะ magazine อีกหนึ่งแต่ว่าลดความเร็วเคลื่อนที่ อันนี้แหละที่สงสัยว่าการลดความเร็วเคลื่อนที่ของปืนเนี่ยคืออะไร หลายคนอาจจะยังไม่ทราบเพราะว่าค่าสถานีเราไม่เคยเห็นมาก่อน ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูรูปลักษณ์ของปืนก่อน เอฟเฟกต์อะไรใดๆ ไม่มีทั้งสิ้นไม่เหมือน M60 นะใช่หรือไม่ใช่ใช่จริงๆด้วยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะคะ เวลาถือเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ สวยนะ จัดมองว่าสวย โอเค เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูแล้วกันว่า skin ปืนอันนี้เนี่ยจะออกยากขนาดไหนนะสำหรับ skin ปืนถาวรในกล่องนี้นะคะปะเริ่มจากการสุ่มแบบหนึ่งสุ่มแบบหนึ่งทุกคนเรารู้สึกว่าเราใช้สุ่มแบบหนึ่งแล้วเราดวงดีอ่าไม่ได้ได้มาหนึ่งวันนะคะสอง ก็ไม่ได้อ่ะแต่ว่าได้ SVD มาลองใช้หนึ่งวันแต่จะจะเอาให้ได้ถาวร โอ้โหยังไม่ได้อีกอ่ะ สามแล้วนะทุกคนสี่ แต่ว่าน่าจะได้ตอนเก้าใช่ปะ รอบที่ห้าค่ะ โอ้โห ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เหมือนจะได้ยากอยู่นะเนี่ย หกค่ะรอบนี้หก โอ้โห แต่ว่าดูจากสีของเขาเรียกว่าอะไรอะความแรของปืนเนี่ยเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าความแรของปืนแหละ M60 น่ะดูแรหรือแพงกว่านะคะ SVD เพราะมันมีเอฟเฟกต์นั่นแหละนะมันก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดทำไมยังไม่ได้ถาวร โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดค่ะเลขเจ็ดวันนี้เลขเจ็ดได้ SVD ถาวรแต่ว่าเรายังไม่ได้ M60 ถาวรฉะนั้นเนี่ยจะจะกดทีละหนึ่งจนกว่าจะได้เว้ยเพราะว่า อะไรรู้มะถ้าสมมติว่าเรากดแพ็คสิบแล้วเราดันได้อันแรกอะ่ะเราจะเสียดายเพชรประมาณอ่าถ้ากดสิบมันหกร้อยใช่ปะก็ประมาณห้าร้อยสี่สิบเพชรที่เราได้ไอ้เครื่องตรวจจับสีเขียวๆนาฬิกาเขียวอะเว้ยจะกดทีละหนึ่งจนกว่าจะได้ถาวรนะมามามาดู มาดูว่ากี่รอบสองรอบแล้วนะ สามรอบแล้วนะ สี่รอบ อืม ห้ารอบ หกรอบเจ็ดเจ็ดได้แน่เจ็ดได้แน่เพราะเมื่อกี้เราได้ตอนเจ็ดเว้ย ไม่เป็นไรเพิ่มไปหน่อยแปดอันนี้แปด กล่องนี้ดูมีเอฟเฟกต์และก็ดูมีออร่ามากกว่าอันอื่น กล่องนี้กล่องที่เก้าทุกคน เห็นแสงที่ออกมาจากกล่องหีบของมันไหม รอบนี้รอบที่สิบแล้วหกร้อยเพชร กล่องที่สิบช้ำใจได้มาเจ็ดวันไม่อยากรู้ว่าตอนนี้ skin M60 เราอะ มีกี่วันแล้วแต่น่าจะไม่เยอะหรอกน่าจะสักเดือนหนึ่งดูเฉยๆนะคะดูเฉยๆเอาไว้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจเลือกตัวเลขในการสุ่มรอบหน้าเว้ย เราสี่สิบหกวันสี่หกไปสิบโอเคเดี๋ยวกดแพ็คสิบกดแพ็คสิบไปเลยสี่บวกหกเท่ากับสิบ มา รอบนี้แพ็คสิบ ได้แน่แน่ แต่ว่าก่อนจะกดเปิดเนี่ยจะมีคาถาทุกคนแอบอยากรู้ไหมคาถาอะไรที่คาถาเนี้ยจะแอบท่องนะคะก่อนที่จะเปิดแล้วล่ะคนลองท่องตามจัดนะ โอมนะมะนะมี SVD M60 ถาวรเพียง <laughs> มาดูมาดู ห้าอันไม่ได้ คาถานี้นะคะจะสำฤทธิ์ผลถ้าเกิดแบบว่า น้องๆคนไหนแบบตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยคาถานี้มันได้ผลแน่นอนแต่พอดีว่าจัดดื้อไง เออจัดดื้อจะก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทีกดหนึ่ง สองมาดูนะมาดูว่าระหว่าง skin ปืน M หกสิบ กับเพชรจัดอันไหนมันจะหมดก่อน อ่ะสามจ้า อ่ะสามวันจ้า เริ่มสนุก จี เอ็ม แล้วค่ะ สนุกเหลือเกินกดมือหงิกแล้วยังไม่ได้ถาวรที กดทีละสิบก็ได้แต่ไม่กดค่ะกลัวว่าจะได้ไอ้ เครื่องตรวจจับไง โอ้โห โอ้โห กดทีละหนึ่งน่าจะไม่ลุ่งทุกคนเพราะว่าเริ่มปวดข้อมือแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ลองลองรอบนี้ลองทีละสอง อ่าเริ่มดูดีเริ่มดูดี นี่ไงได้สักทีโอ้โหทุกคนถ้าเกิดรอบนี้นะกดแพ็กสิบนะพูดเลยว่าเสียดายห้าร้อยเพชรที่เราจะได้เอนาไอเอนาฬิกาบ้านเนี่ยนึกออกปะตอนนี้เราก็ได้ M หกสิบ ถาวรแล้วนะคะรวมๆแล้วเนี่ย skin ปืนสองอันนี้เราหมดไปประมาณ สี่พัน เพชรนะเพราะว่าตอนแรกเรามีประมาณ หกพัน นิดๆป่ะ หกพันหนึ่ง หกพันสอง ประมาณนั้นแหละแต่ตีไปบวกลบก็ประมาณ สี่พัน เพชรพันเพชรก็ราวๆพันบาทว่ะ ต้องบอกก่อนนะว่าในการสุ่มเอาปืนถาวรอะไรอย่างเงี้ยที่จัดมานั่งสุ่มเนี่ยสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้ทำงานไม่สามารถหารายได้ได้ด้วยตัวเองนะตอนนี้นะคะให้ดูเป็นแนวดูเพื่อความสนุกสนานไปดีกว่าถ้าสมมุติว่าอยากใช้อยากลองใช้อ่ะกดสุ่มทีละหนึ่งทีละสองกล่องก็ได้ถ้ามันได้แบบรายวันมาใช้ก็ใช้แบบรายวันไปก่อนจนเราตัดสินใจว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเราจะใช้เราค่อยกดสุ่มเอาถาวรก็ได้แต่ว่าถ้าจริงๆนะกดวันละกล่องเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ได้ถาวรแหละแต่ไม่รู้ว่าวันไหนนะขอให้โชคดีแล้วกันนะคะคาถานี้ใช้ได้จริงคาถานี้ใช้ได้มันอาจจะใช้ไม่ได้กับจ๊ะแต่อาจจะใช้ได้กับใครบางคนก็ได้ลองเอาไปใช้ดูใครใช้แล้วแบบว่าดวงดีเห็นผลก็คอมเมนต์ไว้ด้วยละกันนะคะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะขอลองเอาปืนอันเนี้ย SVD นี้ไปลองเล่นก่อนเอาจริงๆนะ SVD อ่ะจัดไม่ชอบไม่ชอบเล่นมากๆแล้วก็ไม่ถนัดด้วย เออต้องมาดูว่าจะเล่นไหวไหมกับค่าสถานะปืนอันนี้เพราะก่อนหน้านี้ SVD จะใช้ไม่ได้เลยจริงๆแล้วปืน SVD อ่ะ skin ปืนตอนเนี้ยจัดมีอยู่ แล้วปืน SVD ตอนเนี้ยเหมือนที่จัดมี skin ปืนจัดก็จะมี skin ปืนแค่ skin ปืนอันนี้ที่มันเป็นกล่องของ เอ หนึ่งสองสี่ นะคะตัวละครตัวนั้นแล้วก็อันนี้จะจะใส่ตัวนี้เลยละกันเนาะแต่จะไม่แน่ใจว่า skin SVD มันมีค่าสถานะอื่นไหมเพราะว่าของ เอ หนึ่งสองสี่ เนี่ยมันเป็นบวกสถานะ อุ้ยอันนี้คาคาเปล่าน่าลองเหมือนกันค่อยมาหาแล้วกันทุกคนนั่งดูอย่างนี้นี่คือแบบขี้ตาแฉะพอดี แล้วประเด็นคือช่วงเนี้ยนิสัยเสียไงชอบเล่น snipe พวกปืน เอ อง เอ อาร์ นี่ยิงไปทีละแบบ ยี่สิบสามสิบ damage นี่คือขัดใจคุณแม่มากพูดเลย ถ้าใครที่ชอบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe channel Jasmine ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตาม Jasmine ในช่องทางอื่นๆได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok หรือว่า Fanpage Facebook นะคะ Jasminniiiz ค่ะ ลองพิมพ์ไปได้เลยนะ แล้วก็จะเจอกับ Jasmine เองนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ บ๊ายบายค่ะ สำหรับน้องๆ คนไหนที่ยังไม่ได้ทำงานไม่สามารถหารายได้ได้ด้วยตัวเองณตอนนี้นะคะ ให้ดูเป็นแนวดูเพื่อความสนุกสนานไปดีกว่า ถ้าสมมุติว่าอยากใช้อยากลองใช้อ่ะกดสุ่มทีละหนึ่งทีละสองกล่องก็ได้ ถ้ามันได้แบบรายวันมาใช้ก็ใช้แบบรายวันไปก่อนจนเราตัดสินใจว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะไอเนี่ย